เลิกกลัวความสูง ก็มาดิครับ เราเอาตัวใหญ่ๆตัวเล็กเราไม่เอานะครับ สวัสดีครับผมอยู่กับเซอร์แตงโฟโตกราฟคนเดิมกลับมาแล้วต้องได้เช็คอินวันนี้ผมจะพาไปเที่ยวดำน้ำกันอีกเหมือนเคยครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทริปวันนี้จะเป็นยังไงตามผมมาไป
ในวันนี้ผมจะพาไปเที่ยวพัทยาแบบ one day trip ครับบอกเลยว่ามีกิจกรรมมากมายเลย และกิจกรรมแรกของเราในช่วงเช้าสำหรับการมา day trip นี้นะครับก็ต้องไปจัดกับกิจกรรมการเล่นพาราเซลรับลมบนฟ้ากันครับ
ก็มาดิครับ
ต้องบอกเลยว่าอันนี้นะครับผมต้องมาลองสักครั้งหนึ่งในชีวิตผมบอกได้คำเดียวว่าสนุกมากๆอ่ะ
และนี่ก็คือการขึ้นสูงที่โคตรเสียวของผมเลยเย้ย
ก็เป็นอีกหนึ่งรสชาติชีวิตนะครับที่เรามาลองเล่นนะครับผมก็กลัวความสูงนะแต่ผมก็มาลองเล่นดูก็สนุกจริงๆอันนี้ต้องบอกเลยว่าลงมาก็ใจก็สั่นๆนะแต่ก็ว้าวเลยอะ หลังจากที่เสร็จกิจกรรมแรกของเราเราก็เดินทางกันมาต่อมายังที่หาดทองหลางนะครับซึ่งเป็นจุดพักของทริปนี้นะครับว่าน้ำใสมากๆนะครับยังกับอยู่ภาคใต้เลยแถมยังมีการจัด prop ปูผ้าให้เรามาโพสท่าถ่ายรูปสวยๆอันนี้เหมาะกับคุณผู้หญิงมากๆเลยได้รูปเช็คอินกลับไปแน่นอนครับ
โอเคครับสำหรับกิจกรรมของเราต่อไปคือเราจะไป Sea Walker นะก็คือแบบเราจะใส่เป็นหัวอวกาศเลยนะแล้วก็เดี๋ยวจะดำลงไปอยู่ไปเดินนะครับที่ใต้ทะเลกันแล้วเราไปดูกันว่าออกมาจะเป็นยังไงน่าจะได้ภาพสวยๆนะครับสำหรับมาทริปนี้ ก็พี่เขาอธิบายวิธีการลงไปนะครับว่าเราจะค่อยๆลงไปเราจะไม่กระโดดนะเพราะว่าถ้ากระโดดปุ๊บน้ำเข้าตู้มนะหายใจไม่ออกตาย เดี๋ยวเราจะสวมหมวกอวกาศแล้วก็เราไปท่องใต้น้ำกันอะไรที่ไม่เคยลองเราต้องลอง
พอเราสวมหมวกอวกาศแล้วนะครับก็สามารถหายใจได้ทางจมูกปกติเลยอันนี้ใครที่ดำน้ำหรือว่ายน้ำไม่เป็นนี่ไม่ต้องกลัวเลยครับบอกเลยว่าสบายก็จะมีพี่ทีมงานนะครับคอยดูแลเราเป็นอย่างดีเลย ลงไปแรกๆก็จะงงหน่อยๆนะครับพอปรับตัวได้ต้องบอกเลยว่าโอ้โหเพลินเลยคราวนี้เล่นกับน้องปลาสนุกเลยครับ ในส่วนของพื้นด้านล่างนะครับถ้าใครกลัวหรือกังวลนะครับว่าจะเดินไปเหยียบหอยเม่นหรืออะไรนะครับก็สามารถใส่รองเท้าได้แต่อย่างผมก็ถอดรองเท้าเอานะแต่เบื้องต้นแล้วครับพี่ทีมงานเขาจะเคลียร์ทางไว้ให้เดินก่อนก็คือสามารถเหยียบได้แหละมันก็จะไม่ค่อยมีอะไรบาดหรอกครับ
หนาว มือสั่นเลย หนาว
และอีกหนึ่งกิจกรรมความสนุกสำหรับทริปนี้ก็คือการเล่นสวนน้ำบนทะเลเนี่ยแหละครับสามารถเล่นได้ฟรีเลยนะครับก็ฟรีสไตล์นะครับใครอยากเล่นอันไหนก็ปีนขึ้นเลยเอาที่สบายใจได้เลยครับ
หนีลูกเที่ยว หนีลูกเที่ยวนะครับ โคตรเหนื่อย
และในทริปนี้ครับก็ยังรวมไปด้วยการเล่น Banana Boat นะครับอันนี้ไม่ต้องจ่ายตังค์แยกเลยนะครับอยู่ในทริปรวมแล้วอันนี้โคตรดีเลย
และนี่ก็คือ1 one day trip สำหรับการมาทริปพัทยานะครับ ก็เรามาดำน้ำนะครับ ไปกินข้าวไปเล่นทะเลนะครับ แล้วก็มีของเล่นเครื่องเล่นมากมายนะครับ ต้องบอกเลยว่าสนุกมากๆสำหรับใครที่อยากมาอย่างนี้นะก็ไปใช้เวลาแค่ ครึ่งวันนะเราขึ้นเรือ9โมงแล้วก็มาจบกันที่บ่าย 3แล้วก็ถ้าใครอยากต่อในช่วงของ คาเฟ่ช่วงเย็นเดี๋ยวผมจะพาไป โอเค เดี๋ยวเราต้องขึ้นเรือไปก่อนนะ เพราะว่าคาเฟ่ตกของเรามันอยู่ข้างบนนะ เสียงอู้อี้มากเลย
ในช่วงเย็นครับผมใกล้พระอาทิตย์ตกดินแบบนี้กับกิจกรรมที่สุดฮิตที่สุดในตอนนี้ก็คงไม่พ้นกับคาเฟ่ตบหมึกใช่ไหมล่ะหากใครมาคาเฟ่ตบหมึกแล้วนะครับตบไม่เป็นนะครับก็ไปนั่งกินอาหารเย็นดูพระอาทิตย์ตกดินก็ได้มันชิลมากๆเลยอะ
และไฮไลท์ไม่พ้นการกินหมึกสดๆนะฮะแล้วก็จิ้มวาซาบินะเจ๋งแค่ไหนลองก่อนมา
ก็ไม่รู้
ซีฟู้ดก่อนนะ
เอามา
หมึกสดซีฟู้ดจัดไป Very good โอเค ถ้าใครมาก็สั่งอาหารได้นะ ที่นี่เขามีบริการอาหารนะครับ แล้วก็ส่วนคันเบ็ดอะไรอย่างนี้ก็เขาจะมีให้สามารถไปเอาได้แล้วก็มาตกหมึกได้ฟรีนะครับ ถ้าใครตกได้ก็เอาไปทำซาซิมิอะไรเงี้ยเขาก็กินได้เลย เขาทำบริการให้ตรงนี้
หลังจากที่พระอาทิตย์ตกดินก็จะมีนักดนตรีนะครับมาขับกล่อมเพลงเพราะๆให้เราฟังกินอาหารฟังเพลงชิลๆไปนั่งได้ยาวๆเขาไม่จำกัดเวลาเลยแต่ถ้าขึ้นมาแล้วนะครับก็อย่าลืมต้องลองตกหมึกสักหนึ่งทีนะครับ
ลองดูนะครับว่าตัวแรกของเรานะจะใช้เวลากี่นาที เราต้องมีความพยายามนะถ้าไม่งั้นเราจะไม่ได้กินหมึกนะครับ โยกไปก่อนโยกไปก่อนแต่รู้สึกเมื่อยมือมากเลยแต่เราต้องได้กินนะวันนี้มันคลายแล้วนะครับคลายและนี่คือปลาหมึกตัวเล็กของเรานะครับเอาปล่อย เราเอาตัวใหญ่ๆตัวเล็กเราไม่เอานะครับธรรมะธรรมโมไง และนี่ก็คือปลาหมึกของเราครับซึ่งเราไม่ได้ตกนะเราขโมยเด็กมาครับ <laughs> หยอกหยอกหยอกเดี๋ยวเราจะไปแล่สดๆแล้วมาทำซาซิมิกินกันแล้วเรามาดูกันว่าปลาหมึกตัวนี้จะอร่อยแค่ไหน ก็เป็นเวลาสมควรสำหรับการมาทริปทาโกะของเรานะครับเดี๋ยวเรานั่งเรือกลับฝั่งดีกว่า ไป และนี่ก็คือการมาเที่ยวพัทยาของผมนะครับผมต้องบอกเลยว่าสนุกมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นการไปดำน้ำพาราเซลด้วยเนาะลองมาดูสักครั้งหนึ่งในชีวิตและก็สุดท้ายครับถ้ามาแล้วอย่าลืมคาเฟ่ตกหมึกนะครับต้องมาจบท้ายด้วยที่นี่นะครับยังไงก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้กดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้าว่าผมจะพาไปเที่ยวที่ไหนครับไปก่อนครับบ๊ายบาย